สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จัดเมนูตำบักหุ่ง เอ๊ะ มีอันนี้นำพี่น้อง เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ตัวอ่อนจักจั่น
ตัวอ่อนจักจั่น เอ้ย โอ้ เอาหมดอยู่บ่พุ่นน่ะ ได้ตัวอ่อนจักจั่นมานำ มากินกับตำบักหุ่งป๊าดอะ เฮ้ย
โอ้ขากลับก็ได้ผักบุ้ง
หมดเดียวเดียว
ผักบุ้ง มีหยอดกฐินครับ
ตัวเป็นจักจั่นเนาะ
จักจั่น
จักจั่น แต่ว่ามันเป็นตัวอ่อน ได้ผักขาแหน่ผัก กฐิน หน่อไม้ต้มพร้อม มีแต่อันสูตรทางผักกระเฉด <laughs> เอามาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มามาครับมากินตัวอ่อนจักจั่นนั่นน่ะ
ลองเบิ่งเป็นจั่งใดโตใหญ่ๆ โตใหญ่ดีเดะ
ใหญ่
ไข่เพิ่นว่าไข่มันแซ่บ
อืม
มัน
อืม
มันแซ่บ
แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บดี เอามาอัน อยู่กับตำบักหุ่ง ไข่เน้นๆเลย ไข่ทุกตัว
นะครับไข่ <laughs> จักจั่น แน่นๆเลยเนาะ
มันอยู่ทาง บีออก ไข่แบบเต็มๆเลย ทั้งไข่มันยำว่าแม่นอัน อิหยังก็เขาเอิ้น ไข่แบบเต็มคักเต็มแน่ แน่นๆเลย ไข่จักจั่น ตัวอ่อนมัน
นี่แหละครับเทื่อแรกที่บ่าวกำกินตัวอ่อนจักจั่น <laughs> เคยกินแต่จักจั่นบ่เคยกินตัวอ่อนจักเทื่อ มาตำป่นเนี่ยมันเป็นจั่งใด
ครับ มันก็คือกัน แต่ว่ามันจะหลาย
ไข่มันหลาย
อายุกับตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งก็จวดเด้อมื้อนี้
บัดเทื่อจั่งซี้คือตัวใหญ่ดีแท้ บ่ค่อยเน้นข้าวปานใดเด้อพี่น้อง
นั่นครับ ตัวใหญ่ดีขนาดเนาะ
มันจะตัวไข่ๆ ตัวใหญ่ๆไข่ๆ เพราะว่ากินข้าวมาแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ผักขาหนาม
ผักขานะผักขาหนามบ่
มันมีหนาม มีทั้งยอดกฐิน
ตัวแม่
ก็ไข่เบิดอ่ะ เพิ่นสิมาถ่ายคลิป แวะกินข้าวข้างทางมาแล้ว
กินข้าวบ่ายหมด
ข้าวแลง เป็นไดตำบักหุ่ง
<laughs>
แบบจวดเลย แบตอ่อนเลย เปลี่ยนแบตใหม่ ตัวนี้ขาวๆ มันก็เป็นกลิ่นคือกันกับจักจั่น จักจั่นอั่น ตัวแข็ง ก็สิว่าเอ้าว่าจักจั่นอยู่ <laughs> เห็นมันตัวใหญ่มันไข่ เอาก้อยใส่ข้าวคั่วหัวหอมก็สิแซ่บคือกันเดะ
บ่แซ่บดอกครับ มันสิหอมข้าวคั่วใส่กับจักจั่นมันสิมันเข้ากันนะ
ไข่แน่นๆ ส่วนมันทำเป็นนะ
หาแต่ท้องตัวใหญ่ๆว่าท้องใหญ่ๆ
แม่ค้าเพิ่นยังว่าไข่ทุกตัว ตัวใหญ่ๆไข่เน้นๆเพิ่นว่า มันแซ่บ กลิ่นหอมอยู่นะ
ยิ่งกินยิ่งมันเนาะ
แฮ่งกินแฮ่งมัน มันมันไข่ บัดเทื่อหยุดกินนี่แหละสิเผ็ดแฮง ตำบักหุ่งก็จวดเติบอยู่เด้อ
บ่จวดแล้วจวดอยู่นี่ละ
นี่แหละกินข้าวมาแล้ว เราบ่เคย บ่กินกับข้าว ยุบในดอก
<laughs> แฮงแซ่บเด้อ
หยังเกาะ ลูกนาง ลูกนางจักจั่น แต่ว่าหาคือโตใหญ่ฮะ
ตัวขาวๆ มาหั่นนะ ตัวใด ตัวนี้ขาวเด้อครับ
อันเดียวกันนี่บ่ ก็สิเพิ่นว่าลูกเงาะจักจั่น เงาะจักจั่น อิหยังเพิ่นว่า
ข้อยก็บ่จัก
แต่ว่าตัวนี้มันดี แซ่บ ทางนี้อิ่มแล้ว ของเพิ่งกินข้าวไปก่อนสิมาถ่ายคลิปนี่ก็คือประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แม่น
มานั่งกินข้าวทำท่านั่งกินข้าวคือ <laughs> พี่น้องมาบ้าน จั่งใด ตำบักหุ่งก็แบบจวดเลย แต่ว่าลูกนางจักจั่นนี่แซ่บ แซ่บมันกลิ่นหอม หอมคือกันกับ จั่งใดล่ะ คือจักจั่นนั่นล่ะ <laughs>
โอ้ยแซ่บแล้วครับมันดีครับมื้อนี้ ส่วนมากกินแต่จักจั่นตัวแก่ๆเนาะ
เออ แม่นแบบตัวแก่ๆตัวอ่อน ไอ้ที่มัน ที่ป่งปีก ที่มันป่งปีกแล้วเนาะ อันนี้
เจ้าเอิ้นลูกนาง
กำลังใส่เสื้อ <laughs> กำลังใส่เสื้อเพิ่นว่า มันกำลังใส่เสื้อ นี่ล่ะ คือมัน เป็นเรียกว่าลูกนางจักจั่นเนาะ เอามากินกับตำบักหุ่ง แบบเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดนี่บ่แม่นฝีมือกระแตน้อยตำดอกค่ะพี่น้อง อ้าว มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ